เดาะลิ้นอ่ะ
อืม
พี่ไปเล่นกับพ่อ
ไม่เอาไม่จับผมพี่ค่ะลูก ค่ะ อุ้ยอุ้ยกัด
นี่เหรอ
ไอตัวแสบ
สเตอริโอ
ใช่ไหม
ทรานซิสเตอร์เลยเหรอ
ที่มันเป็นแบบถือถือ
นี่เห็นนะเห็นนะ
นี่
เฮ้ยโชว์รู้จักโชว์
ไหนพ่อ
หนูเห็นไหมลูกเนี่ยเวลาหนูเล่นอะไรนะน้องเขาคอยดูตลอดเลย
เพราะอะไร
เพราะว่าพี่ธีกับน้องพีเป็นต้นแบบให้น้องไงถ้าถ้าพีน่ารักนะน้องเขาก็โตมาแล้วก็น่ารัก อยากให้มีน้องสาวน่ารักไหม ไม่อยากอยากให้น้องเขาโตขึ้นมาแล้วเขาวิ่งไล่ตีน้องพีเหรอ
โคตรตัดอารมณ์
เป็นแบบแต่ทำไมน้องเขามีกระโปรง
อ้าวน้องเขาเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงต้องใส่กระโปรงป่ะครับ
ผู้หญิงผู้หญิงใส่ชุดแบบน้องพีได้ไหม
ฮะชุดอะไรครับ
ชุดชุดสไปเดอร์
หรอ ได้ไหม
อุ๊บซี่อุ๊บซี่
แล้วหนูไปนั่งทับทำไมอ่ะลูก อ่ะเราเต้นเราเต้นให้พ่อดูแล้วตึ้ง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 
Ah, this is my story. I see the play I don't. Ah, ah. No, we don't need
อะไรครับ
เต้นเต้นเต้นดูไอวาเต้น นี่ นี่อัญญาก็เต้น ครับเต้นค่ะ
มาแล้ว
เล่นกับลูกตรงไหนเนี่ย
เล่นไปแล้ว
เมื่อกี้เราเล่นอยู่ตั้งนาน
เล่นไปแล้วสองยก
ลูกเต้นน่ารักมากเลยเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาหยิบขึ้นมาทำเป็นจิ๊กโก๋สมัยก่อนเลยต้องหิ้วแบบวิทยุแล้ว
เอามา ทรานซิสเตอร์
ถือไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นสเตอริโอเขาเรียกอะไรนะ
ทรานซิสเตอร์ไง
อ่าที่เป็นแบบใช่
อะไรคะ
สเตอริโอ
ใช่ไหม
ทรานซิสเตอร์เลยเหรอ
ที่มันเป็นแบบถือถือ
นี่เห็นนะเห็นนะ
นี่
เฮ้ยโชว์รู้จักโชว์
ไหนพ่อพ่ออยู่ไหนหาพ่อสิ แล้วเต้นโชว์พ่อตึ้งตึ้งตึ้ง
ไหนเต้นให้มามีดูอีกทีได้ไหมไอวา ไอวาเต้นให้มามีดูได้ไหมคะ โอเค
อัญญาเต้นให้พ่อดูสิเราไหนพ่อพ่ออยู่ไหน
เดาะลิ้นอ่ะ
อืม
น้องพี่ไปให้เขาพ่อ
ไม่เอาไม่จับผมพี่ค่ะลูก ค่ะ อุ้ยอุ้ยกัด
นี่เหรอ
ไอตัวแสบเฮ้ย กัด
อ้าว
อืม
ฟันเยอะแล้วไงหกแล้วไงฟันหกแล้ว
อืมกัด ให้มีกัดบ้างไหมง่ำ
ขอกัดบ้างดีกว่า
อัญญามอง
เธอกัดจริงเหรอ
อัญญามอง มองหน้าไม่ดี
อืม อัญญาทำอะไร
กัดไม่ได้ลูกไม่เอาไอวา
อุ้ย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 
ปึ๊บปึ๊บปั๊ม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  ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตึกเลย
ตึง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 
นอนแล้วเหรอ เออเก๋
กระโปรงมันเป็นสั้นอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวบอกพี่ฟ้า
กระโปรงเหี่ยน
ทำไมเดี๋ยวนี้ ให้หลานใส่กระโปรงสั้นนะ
พี่ปาบอกว่ามีสั้นกว่านี้อีกนะคะ
ใช่
อืม
มันต้องมีกางเกงมาด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้เป็นกระโปรงเลยค่ะหนูจำได้ใช่
จริงเหรอ โอ๊ย ดูสิแค่แค่เอื้อมมือหยิบของก็เห็นกางเกงในแล้ว อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นสวยๆให้มันเป็นสวยๆ เอาไว้ให้สวยๆเนาะอยู่เฉยๆก่อนนะไอวาสวยๆนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไอวาสวยๆหัวชี้ใช่
จะมากัดแบบนี้อีกอ่ะ อันไหนเต้นสิเต้นเต้นไอวา จังหวะยกตัวเขามันจะแบบหนึบๆนิดนึงนะ
เขาเป็นพายุใช่ใช่ใช่ เออเนี่ย
เตรียมรำวงเลย
เขาเปิดเองมาตบเองนะคนนั้นอ่ะ
เตรียมรำวงได้แล้วลูกลอยกระทง
เอ้า ต้องกดตรงแอปเปิลก่อนเอ้ยแครอทก่อน
กด
น่ะอันนั้น
ขออะไรอะขออะไรขออะไรคะ
อืมนี่คนนี้ก็ขา
ไหนขออะไรขออะไรหืม
ได้ถือได้ก็มันจิกไว้ดีๆ
อุ้มไอวาต้องใส่ชุดเสริมไหล่
เอาไปชอบ
กันกระแทกกันกระแทก
ไอ้วาชอบกัด
กัด
เออจะร่วง
โอ้โห
พี่ทีลิลลี่ พี่ที พี่ทีเราเพลงที่หยดเกม
พี่ทีคะ
หนูเห็นไหมลูกเนี่ยเวลาหนูเล่นอะไรนะน้องเขาคอยดูตลอดเลย
ว่าอะไร
เพราะว่าพี่ธีร์กับน้องพีเป็นต้นแบบให้น้องไงถ้าถ้าพีน่ารักนะน้องเขาก็โตมาแล้วก็น่ารัก อยากให้มีน้องสาวน่ารักไหม ไม่อยากอยากให้น้องเขาโตขึ้นมาแล้วเขาวิ่งไล่ตีน้องพีหรอ
โคตรตัดอารมณ์
ช็อต feel
ตัด feel มาก
อย่างงั้นเดี๋ยวน้องเขาโตมาเขาก็จะเป็นเหมือนน้องพีเป๊ะเลยนะ
จริงเหรอ
เออเอาไหมล่ะ
เขาก็ตัวสูงเท่าเราพี่เหรอ
ใช่ แล้วเขาก็จะวิ่งไล่น้องพีเขาก็จะ
ยิงได้น้องพีเลยกระโดดแล้วก็เอาขวาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
กระโดดแล้วก็ใช้เท้าเล่นกับพีเอาไหมล่ะ
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะไม่ตีค่ะไม่ตีไม่ตี
เฮ้ย
เนี่ย
no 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 no
ป้าป้า easy easy
น้องพีพี่เจ็บ
easy easy
น้องพี
easy
เดี๋ยวมันขาดนะลูกแยกกันอย่างนั้นน่ะ
มันขาดได้นะลูก
ทิ้งเลย ค่ะแล้วก็ทิ้งเลย
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่
พี่ทีของน้องพีเขาลูกปล่อยเขาไป
พิธีปล่อยของน้องพีเขาครับอืม
เอ้ย
แต่ของพี่ทีหาไม่เจอ
ฮัลโหลพี่ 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 เอ้ยยังไม่ให้พี่
อะไร
อ่าฮะ
ไม่เจ็บเหรอ
ไป เอ้ย ไป
น้องพีทำหน้าเจ็บเหรอ
ย้าย
ไม่ไม่ได้ทำเสร็จมันคงแบบอะไรวะปล่อยใหญ่ใส่มึง เดี๋ยว
โอ้
ขอโทษ
ยเอาไป